สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงและก็น้องหมวยลี่นะครับอีซูซุซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะมาแนะนำวิธีการขนย้ายถังน้ำมัน ซึ่งเราจะเอาไปบริการให้กับลูกค้า
ค่ะ
ใช่ไหมปกติเราก็แค่แค่เข็นไปก็ไปแล้วอ่ะลองดูสิ
อืม
ลอง โอ้โห
ทุกคนหนักมาก
หนักไหม
หนักมากค่ะ
ลองดันดันไปข้างหน้านี่
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยหนักหนักยกไม่เหมือนยกขาเลยนะ
ไม่ได้เลย
นะครับ
<laughs>
เห็นไหมฮะ เรามีถังน้ำมันอยู่เยอะมากเลยตอนนี้
ค่ะ
เมื่อเราจะบริการลูกค้าเราจะต้องมีอุปกรณ์พิเศษในการขนย้ายถังนะครับอ่าอุปกรณ์ตัวนี้คือมาแล้วแทนแทน
อือหื อ
อ่าพร้อมดาราใหม่นะครับดาราหนุ่มวันนี้เขินนะครับ ตัวนี้ เรียกง่ายๆครับคือแม่แรงยกถังน้ำมัน
อืมค่ะ
นะครับหรือจะเรียกภาษาชาวบ้านว่าอ่าเครื่องย้ายถังก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ควรจะมี
ค่ะ
มันจะสามารถยกถังตัวนี้ได้
อืม
เพราะเรา ทำไม่ไหว
ค่ะ
นะครับ
ต้องมีอุปกรณ์ช่วย
นะครับ นะฮะและที่สำคัญนะครับทุกท่านก่อนจะใช้นะครับให้ดูความปลอดภัยตัวนี้นิดนึง นี่ครับสามร้อยกิโล เห็นป่ะ
อืม ค่ะ
นะฮะน้องหมวยหนักกิโลจ้ะ
โอ้โห สี่สิบกว่า
ห้าสิบ อ๋อสี่สิบยกได้นี่สามร้อยนะครับ
ค่ะ
ต้องดูน้ำหนักด้วยนะครับถังน้ำมันตัวนี้หนักสองร้อยกิโล
อืม
นะครับ เครื่องยกเราสามร้อยยกได้สบายเลยนะอ่ะทีมงานสาธิตให้ดูหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
เหรอ มันจะมีวิธีการยกอยู่เห็นป่ะอ่า
อืม เหมือนล็อกเข้าไป
ใช่ครับอ่าระวังนะจ๊ะอ่า
ค่ะ
โอเค อ่าล็อกเพื่อความปลอดภัยด้วยคุณมนพ
มันล็อกอัตโนมัติครับ
อ่าเห็นไหมฮะมันจะเกี่ยวนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องง่ายแล้วอ่าคุณมนพไหนเดินหน้าถอยหลัง อ่าง่ายเลยอ่าไหนลองให้น้องเขาลากดู
ง่ายเลย ไม่หนัก
ง่ายไหมอ่าเดี๋ยวเฮียประคองอ่าช่างอ้วนนำทางหน่อยครับ โอ้น้องน้องยังลากไม่ไปออกแรงหน่อย
โอเคค่ะ
ระวังตกบ่อ เห็นไหม
เออ ง่ายจริง
เห็นป่ะเบาไหม
เบาเลยค่ะ
ทุกครั้งเวลาเราทำงานเราจะทำแบบนี้นะครับเมื่อน้ำมันหมดเราก็จะเข็นมาส่งนะครับวันนี้เรามีน้องหมวยช่วยมาส่งนะครับอ่าระวังขานะจ๊ะขาจ้ะโอเค
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ โอเค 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 โอเคค่ะ
อ่ะ นะครับอ่ะเมื่อมาถึงจุดแล้วทำไงต่อครับอ่าช่างมานพครับ ตอนลงต้องระวังนิดนึงอ่า
ค่ะ อ๋อ
เรียบร้อย
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาถึงจุดนี้แล้ว
ค่ะ
ที่จะจ่ายน้ำมันให้กับรถบรรทุกเมื่อน้ำมันมาถึงจุดจ่ายนะครับเราก็ต้องเปิดฝาทีนี้วิธีการเปิดฝาเราก็ต้องมีขั้นตอนถูกต้องนะครับ
ค่ะ อุปกรณ์อืม
อ่าช่างครับ
มีอีก
สาธิตหน่อยครับอ่าวิธีการเปิดครับ รู้สึกจะเขินกันเหลือเกินไม่รู้ไม่ใครมามั้ง
เปิดง่ายๆครับ
ค่ะ
อ่านี่ครับช่างอ้วนมาแล้วอันนี้ยังโสดคนนี้อ่า
ง่าย
โสดสนิท
ดึงครับ
สิทธิ์สายหน้า
ๆค่ะ
หมุนเลย
นี่
อ๋อ
ออกแล้ว ออกแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นวิธีการเปิดถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะครับซึ่งที่อื่นไม่ค่อยมีใครเปิดให้ดูนะครับนี่มีที่เฮียฮงที่เดียวนี่เปิดให้ดู พรุ่งนี้เปิดแล้วก็เสียเลย
เหรอ
อ่าเขากันรอเอาถังไปใช้ใหม่ไง
อ๋อแต่เนี้ยเดี๋ยวก็จะใช้แล้ว
อ่า ทีนี้ก็ต้องเปิด
ค่ะ
ฝาที่มันเป็นซีลนะครับนี่
อืม
อันนี้ก็จะยากนิดนึงมันแน่นอ่า
อืม อืม
อ่าเห็นไหมฮะเนี่ย
ค่ะ
มันถึงไม่รั่วเพราะว่าฝาพวกนี้มันจะมีซีล เห็นไหมนี่น้ำมันอยู่ในนี้เห็นไหมครับเนี่ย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 เห็นไหม
ค่ะ อืมค่ะ
อ่าเนี่ย พูดง่ายว่าถังพวกนี้นะจะล้มจะคว่ำจะกลิ้งมันก็ไม่รั่ว
ไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่ามันมีซีลอยู่ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะแต่น้ำหนักมันเยอะ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ
ค่ะ
อ่านะครับทุกคนจะงงว่าโอ้โหศูนย์บริการ
เขาแบกกันยังไง
เออแบกใส่หลังหรือเปล่าไม่ใช่ครับเรามีเครื่องมือพิเศษนะครับ
ค่ะ
อ่าถังอันนี้ก็จะพร้อมใช้งานแล้ว นะเป็นไง
อืม ค่ะ
เทคนิคดีๆวันนี้
ค่ะ
นะมีการย้ายถังน้ำมันได้
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวช่างเขาก็จะเอาขึ้นรถเข็นแล้วก็ไป ยิงต่ออยากยิงไหม
อืม
อยากยิงใส่ไหม
<chuckles> ได้เหรอคะ
อ่าเดี๋ยวลองดูคลิปต่อไปนะให้น้องเขาลองเติมดูนะว่าจะนมเอ้ยไม่ใช่ตัวจะกระเพื่อมแค่ไหนเนาะนะครับอันนี้เราก็จะจบการย้ายถังน้ำมันมาที่จุด
อ่าลองลองลอง ค่ะ ค่ะ
การจ่ายน้ำมันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะลองให้น้องเขาลองเติมดูยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปเฮียฮงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ค่ะ
นะสวัสดีครับ